เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS
มาที่ข่าวต่อไปกันบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยเหมาะมากเลยกับการที่แบบว่า work from home หรือว่าใครที่อยู่บ้านตลอดในช่วงนี้ คุณระวังนะลุกขึ้นมากินตอนดึก ระวังข้อมือนะจ๊ะ
อุ๊ย
ข้อมือคุณอาจจะขาดได้
เดี๋ยว
ฮะ
กินตอนดึก
กินหมายถึงกินข้าวหิวตอนดึก มาต้มมาหม่งมาหมี่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วใช้ข้อมือ
ใช้ข้อมือไงตอกไข่ไง โอ้ยเราเนี่ยอะไรอ่ะ
คิดดีไม่ได้เลยเนี่ย
อะไรนะ
คิดดีไม่ได้เลย
<laughs> ตอนดึกหิวตอนดึกคุณผู้ชมค่ะหมายถึงว่าใครที่แบบว่าโอ๊ยดูซีรีส์ตอนดึกไหมในห้องแล้วก็จะลงมาทำแบบ บะหมี่นิดนึงบะหมี่สำเร็จรูปด้วยการที่แบบว่าอ่ะตอกไข่นิดนึง
เออ ได้ท่าแล้วเนาะเมื่อกี้
ได้แล้วพี่ลมแคปแล้วเนาะแคปทันเนาะ
ได้แล้วต้องทันแหละ
ข้อมือเหมือนหนุ่มคนนี้ค่ะกอล์ฟพิชญะล่าสุดคุณรู้ไหมมันเกิดอุบัติเหตุจากการที่เขาหิวตอนดึกนี่แหละนะคะทำให้มือเนี่ยฉีกขาดเนี่ยเย็บ5
อืม
เข็มเลยนะคุณนะคะเป็นเรื่องที่ตกอกตกใจกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมขานี่แหละก็ได้ฟังเรื่องราวของกอล์ฟพิชญะนะคะต้องซูดปากเลยทีเดียวนะคะเจ้าตัวเนี่ยโชว์แผลที่ฉีกขาดที่มือที่เห็นแบบตามภาพนี้เลยด้านหน้าตรงนี้นะคะเขาบอกว่านี่แหละเป็นเพราะว่าเนี่ยหิวตอนดึกแล้วก็มือทำมือพลาดนะคะทำจานแตกไปนะคะบอกว่านอนไม่หลับไงอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยลงมาต้มพร้อมลวกไข่แล้วก็รีบหยิบจานกลัวไข่ลวกก็กลายเป็นไข่ต้มเขาอยากลวกเฉยๆไม่อยากต้มไง
โอ้โห อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นชามหลุดมือด้วยความที่พยายามคว้าไม่ทันตอนคว้ามันแตกเลยโดนไป5 เข็มแล้วจะฟริ้งแล้วก็ฟุชอย่างเงี้ย
โอ้โห ตรงนี้เรา เส้นเลือดอ่ะ
นะ
อันตรายอยู่นะ
อันตราย5 เข็มคูณนะคะตรงนั้นน่ะสำคัญเลยนะคะเขาบอกว่าโดนไป5 เข็มไม่ได้ไปโรงพยาบาลทันทีเพราะว่าเสียดายก๋วยเตี๋ยว
อ๋อนั่งกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเหรอ
โอ๊ยไม่ใช่เขาจะบอกว่านี่ไงเพราะเสียดายเตี๋ยวก็เลยให้แอนนี่ปรุงต่อใช่ ให้นี่ปรุงต่อแล้วนางก็ป้อนพร้อมมือขวาที่เลือดสาดก็คือนางก็ง่วงแล้วแต่ยังก็ออกมาโรงพยาบาลด้วยนะคะเขาบอกว่าดูได้จากตานางมาเป็นผู้กุมมือตอนที่ถูกฉีดยาชาจี้สุดนะคะแฟนสาวของเขาไงแอนนี่ไง
สุดยอด เออแต่เวลามันโดนบาดแล้วมันจะชาก่อนนะเนาะ step แรก
นะคะก็มาด้วย ยอมใจแบบว่าเลือดออกแล้วก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แฟนป้อนก๋วยเตี๋ยวอยู่
เออ ยูห้ามเลือดไว้นะเดี๋ยวไอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเดี๋ยวกด
ไม่บอกว่าไอ้กดเลือดไว้ยูป้อนไอหน่อย
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวมาโรงพยาบาลด้วยกันนะเดี๋ยวยูมาอยู่กับข้างๆไอตอนฉีดยาชาหน่อย
โอ๊ย อ๋อ
คุณผู้ชมค่ะมันก็แบบคือมันเป็นเรื่องใหญ่อยู่นะ
ใช
5 เข็มนะแต่คุณก๊อฟดูชิลมากเลยคุณ
่ ชิล มีแต่อันตรายเด้อตรงเนี้ย
หวาดเสียวนะนะคะอันนี้ก็เลยต้อง
ค่ะ
มีแฮชแท็กบอกว่าเตี๋ยวก็ต้องแหลกมือก็ต้องเย็บเขาบอกอย่างนี้นะคะเพิ่งเห็นชุดแอนนี่เหมือนไปเก็บเห็ดเอ้าแอนนี่ไปเก็บเห็ดเอานี่ไง
อืม
<laughs> ใส่หมวกคลุมอย่างนี้ใส่แว่นไงแล้วก็ใส่อย่างนี้ไง
จะไปรับไฟเซอร์หรือเปล่า
แซวแฟนเขาแซวแฟนน่ารักเชียวนะคะนำมาฝากกันระมัดระวังด้วยคุณผู้ชมอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
ค่ะ ต้องระวังน้องฝนก็ชอบลุกมากินอะไรดึกๆระวัง
ชอบทำดึกตลอดกินตลอดงงมากอย่านะคุณผู้ชมเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเนาะเป็นผู้หญิงอย่างเราเนี่ยต้องรีบนอนนะคะ <laughs>